นะคะพี่น้องมื้อนี้สิพามาเบิ่งเพิ่นไถนาเด้อพี่น้องไถนาไถดำเอารถไถไถพี่น้อง ไถนาดำค่ะไถแล้วเพิ่นก็สิปั่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่คือว่าพามาชมวิถีชีวิตชาวนาอยู่อีสานบ้านเฮาก็ประมาณนี้ล่ะพี่น้องพามาสัมผัสชีวิตชาวไร่ชาวนาเนาะผู้ลางคนก็บ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ อยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะเนาะก็สิบ่เคยสัมผัสชีวิตแบบชาวนา มื้อนี้ยายอ๋อยสิพามาสัมผัสชีวิตแบบชาวนาเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งว่าก่อนสิได้ข้าวแต่ละเม็ดนี่มันยากเท่าใดพี่น้องหาสิได้กินข้าวเนาะ เพราะว่าถ้าผู้ใดดำก็หลายขั้นตอนเด้อพี่น้องเพราะว่าเราต้อง ตกกล้าตกกล้าแล้วเราก็ต้องมาไถมาคาดหรือว่ามาพรวนดินก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แล้วเราค่อยสิสามารถสิดำได้พี่น้องถอนกล้าเป็นมัด แล้วก็มาดำนาเนาะพี่น้องเนาะ เราต้องท่าอีก3-4 เดือนเนาะพี่น้องเนาะเราค่อยสิได้เก็บเกี่ยวผลผลิตนี่ค่ะมาเบิ่งขั้นตอน การดำนากันพี่น้องโอ้ยนกกับบินว่อนเลยพี่น้อง <laughs> พามาเบิ่งสัมผัสชีวิตชาวไร่ชาวนานำกันแบบ เพิ่นว่าแบบโตต่อโตเลยบ่ฮึพี่น้องแบบถ่ายจากสถานที่จริงเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ พามาเบิ่งกัน การปักดำนาหรือว่าการดำนาแบบอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะรถเพิ่นไถเพิ่นพรวนแล้วเรียบร้อย ฝนตกเมื่อคืนนี่พี่น้องเมื่อคืนเมื่อวานเนาะน้ำมีเพิ่นก็ดำต่อค่ะพี่น้องเพิ่นพักไป2-3มื้อเพราะว่า มันหั่น บ่มีน้ำเพิ่นก็พักไว้ซะก่อนบัดนี้มีน้ำแล้วเพิ่นก็ ดำต่อเนาะพี่น้องบัดนี้เพิ่นก็เอารถมาไถ ไถนาดำเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เพิ่นจ้างคนบ่พี่น้องโอ้ยนกเอี้ยงหลายคักบ่พี่น้อง พามาเบิ่งนกคนยังบ่ทันได้ดำนกดำท่าแล้วพี่น้อง นกดำนาท่าแล้ว เบิ่งแหน่พุ่นน่ะหมู่เจ้าเบิ่งนกแหน่เพิ่นดำนาท่าเจ้าของนาเลย เจ้าของนาคือนานมาแท้ว่าซั่นข้อยสิดำท่าเด้อว่าซั่น <laughs> พามาชมธรรมชาติบ้านนานำกันพี่น้องโอ้ยหาสิได้กินข้าวเนาะพี่น้องเนาะยากบ่หมู่เจ้าว่า เวลาเพิ่นว่าชาวนากระดูกสันหลังของชาติเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อยอยู่เด้อค่ะเป็นชาวไร่ชาวนาแต่ก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเราเฮ็ดมาตั้งแต่ สมัยปู่ย่าตายายพ่อแม่พาเฮ็ดเป็นชาวไร่ชาวนาก็ต้องเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะพี่น้องเนาะ หน้านาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วจากหน้าไร่หน้านาเราก็ค่อยไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอย่างอื่นค่ะ มาเด้อมาชม การวิถีการดำนาวู้นกดำที่จากแล้วพี่น้อง นกดำนาก่อนคนแล้วคนยังบ่ทันได้ดำอยู่นกดำก่อนแล้วเอ้ย ธรรมชาติล้วนๆธรรมชาติบ้านนาเด้พี่น้องพี่นะ ข้อยพาหมู่เจ้ามาเบิ่งชีวิตธรรมชาติ ธรรมชาติบ้านนาสุขใดไหนเล่าจะเท่าบ้านเราเนาะพี่น้องเนาะ ถึงมัน มื้อนี้ก็แดดแดดแดดอีแดอีแดนในมื้อนี้แดดบ่ปดเลยพี่น้อง ฝนตกแล้วก็แดดออกต่อแล้วบัดพี่น้องเอ้ย เวลาเกิดเป็นชาวไร่ชาวนาหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินกระดูกสันหลังของชาตินี่คือชาวนาผู้ เฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำเลี้ยงคนเบิดประเทศเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ ชาวนาเรารักชาวนาเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดข้าวเฮ็ดน้ำให้เรากิน โอ้ยหาสิได้กินข้าวแม่นบ่คะ มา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 ชมชีวิตชาวไร่ชาวนานำกันค่ะ อันนี้แปลงนี้ที่ดำแล้วที่ถ่ายให้เบิ่งแต่ก่อนนะพี่น้องเด้ออันนี้เห็นบ่คะ กำลังเริ่มงามเริ่มเขียวแล้วพี่น้องเพิ่นตั้งก่อได้แล้ว กำลังจะเริ่มเขียวแล้ว ค่ะก็สิถ่ายให้เบิ่ง แปลงที่กำลังสิดำต่อไปพี่น้อง เอ้ยธรรมชาติสวยงามธรรมชาติสรรสร้างคักเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งมาเบิ่งนำกัน ผู้ใดบ่เคยเห็นบ่เคยสัมผัสการดำนาแบบ Exclusive แบบ จากสถานที่จริงเลยนะคะ มาค่ะมาชมนำกันค่ะ ก็สิได้ยินเสียงรถไถแหน่นะพี่น้องเนาะเพราะว่าถ่ายทำจากสถานที่จริงค่ะ <laughs> จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายอ๋อยนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อสิมาถ่ายธรรมชาติ บ้านนาให้เบิ่งค่ะ สวยงามทางพู้นเพิ่นก็ดำอยู่พี่น้อง นี่ค่ะ กำลังดำนาหันหลังใส่กันเลยพี่น้องเนาะ ดำนาค่ะดำนานาดำไม่ใช่นาหว่านนะคะ ค่ะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ แวะมาส่งกำลังแรงอกแรงใจเป็นกำลังแรงอกแรงใจให้สุผู้สุคนเด้อค่ะเด้อจั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ยายอ๋อยแหน่เด้อถ้าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ก็ฝากกดแชร์ให้ยายอ๋อยแหน่เด้อพี่น้องเด้อสิพามาถ่ายธรรมชาติสวยงามให้เบิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ